ถึงผู้ลอกเลียนแบบและแอบอ้าง นำคำว่าตบหน้าและ Face Slapping ไปใช้แอบอ้างประกอบอาชีพ ลงในเว็บไซต์ และหรือลงในเพจต่างๆ ตาต้าจะจัดการคุณตามกฎหมาย เพราะคุณสร้างความเสื่อมเสียให้กับอาชีพตบหน้า Face Slapping เพราะความงามตบหน้า Face Slapping ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น จนได้เป็นความงามกระชับผิวหน้าดีที่สุดปี สองพันสิบสี่ และตาต้าอยากบอกว่าตบหน้า Face Slapping ติดหนึ่งในห้าอาชีพความงามบนใบหน้าที่แปลกที่สุดติดอันดับโลก วันนี้ตาต้าภาคภูมิใจที่ได้สร้างชื่อเสียงให้ภูมิปัญญาไทย สร้างความเด่นดังให้กับศาสตร์การตบ สร้างความเด่นดังให้กับประเทศไทย สุดท้ายนี้ตาต้าอยากบอกว่าคนที่ลอกเลียนแบบคิดชั่วทำผิด คุณยังมีเวลากลับตัวกลับใจก่อนที่กฎหมายจะลงโทษ เพราะถ้าถึงวันนั้นแล้วตาต้าจะไม่ยอมความใดๆทั้งสิ้น มึงอีโปรปวก มึงกล้าพูดว่ามึงคือต้นตำรับ ต้นตำรับก๊อปปี้ ต้นตำรับลอกเลียนแบบ ต้นตำรับแอบอ้างละสิ ผลิตคนมาก๊อป ผลิตคนมาลอกเลียนแบบ ผลิตคนมาแอบอ้าง คำว่าตบหน้า Face Slapping มึงยังไม่หยุดหลอกลวง อย่ามาร้องขอความเห็นใจ เมื่อมึงถูกกฎหมายจัดการขั้นเด็ดขาด ความอับอาย ความอัปยศอดสูจะเข้าสู่ชีวิตมึง แบบไม่มีหน้าจะอยู่บนแผ่นดินนี้อีก